ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่กันแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง <coughs> Brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยนะครับผู้พี่นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการแก้บั๊กนั่นเองนะครับสำหรับบั๊กโทเค็นนะครับดาวสีเหลืองนั่นเองนะครับบอกเลยว่าได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับวันนี้พี่มาสอนแบบละเอียดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วน จี เอ็ม ชี้แจงกันด้วยนะครับจะมาอธิบายแบบละเอียดเลยในส่วนโทเค็นตรงนี้ใครที่ยังบั๊กอยู่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่ายังบั๊กอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะครับผมนะแต่พี่จะอธิบายแบบละเอียดเลยว่าทำไมถึงบั๊กแล้วแก้ยังไงนั่นเองนะครับก่อนจะดูคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับอย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองด้วยนะเพื่อจะให้เพื่อนๆรู้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้ด้วยนะครับว่าวิธีแก้มันแก้ยังไงนั่นเองนะครับไปถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนไปดูกันเนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับอัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นกิจกรรมรีโดดโหมดคนครูนั่นเองนะครับผมนี่เป็นกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาประมาณช่วงสามโมงเช้านะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นชุดมาใหม่ล่าสุดนะครับส่วนรายละเอียดกิจกรรมก็อ่านตามนี้ได้เลยนะครับมาถึงวันที่สองสิงหาคมนั่นเองนะครับวันที่สองสิงหาคมนี้บอกเลยว่าของฟรีแจกหนักมากนะไม่ว่าจะเป็นชุดไม่ว่าจะเป็นไอวอลนะครับโอ้โหชุดแชมป์โลกชุดฟินิกฟอนนะครับสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนนะครับทีนี้ <coughs> เรามาดูในส่วนการเล่นกันบ้างนะครับเล่นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนแบบ ช่องใส่กระสุนลูกปืนลูกโม่นะครับผมก็จะมีตรงนี้เห็นไหมของรางวัลนะครับก็คือถ้าเราหมุนไปเนี่ยสมมุติเราได้ สัตว์เลี้ยงนะครับก็ยิงออกไปปั๊บแล้วก็มันจะดึงตัวนี้เข้ามาแทนครับเห็นไหมเนี่ยดึงชุดตัวนี้เข้ามาชุดตัวนี้เข้ามาปั๊บปั๊บจนครบจนหมดอ่ะ อ่าจนหมดกระสุนตัวเนี้ยหมดปั๊บมันก็จะตัดออกเรื่อยออกเรื่อยออกเรื่อยแต่ พี่บอกเลย <laughs> ส่วนมากจะได้ชุดนี้ชุดสุดท้ายหมดไปประมาณเกือบเกือบ สองพัน มั้งเห็นคนอื่นก็สุ่มกันนะครับแต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับพี่ก็มาสอนวิธีการเล่นประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยง่ายๆเป็นกิจกรรมง่ายๆง่ายๆมากๆนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ในส่วนกิจกรรมแมคลาเรนนะครับตรงนี้ก็เหลืออีกแปดวันเท่านั้น <coughs> พี่ก็ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับในส่วนการเปลี่ยนรถนะครับในส่วนการเปลี่ยนรถเนี่ยก็คือถ้าเรามีรถสีไหนเราจะสามารถปลดล็อกความเร็วได้นะครับก็คือสามารถเปลี่ยนรถได้นั่นเองนะครับส่วนสีม่วงกับสีทองเนี่ยก็คือ จี เอ็ม ยังไม่เอาเข้ามาในเซิร์ฟนะครับหมายความว่ากิจกรรมยังไม่เข้านั่นเองนะครับเราต้องสุ่มให้ได้กิจกรรมในส่วนสอง skin สีนี้ก่อนนะสีทองเนี่ยพี่ไปเห็นเซิร์ฟนอกมาเขาอยู่ในส่วนตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญนะเออรถสีทองนะถ้าเราได้รถสีทองมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนรถเป็นสีทองแล้วก็เพิ่มความเร็วได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับก็จะเพิ่มความเร็วให้เราได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มความเร็วได้ก็คืออัตราความเร่งนะครับเราสามารถใช้โทเค็นได้นะครับเพื่อจะ เร่งความเร็วนะครับก็จะเป็น ก็เพิ่ม boost ขึ้นมา สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนซิ่งยกทีมก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับนี่เห็นไหมเชิญเพื่อนมา boost ช่วยเรานะครับอ่าหรือว่าเราจะช่วยเพื่อนก็ได้นี่เห็นไหม boost ช่วยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยก็จะ boost ช่วยเพื่อนได้นะครับง่ายๆเลยนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ก็คือวันนี้รับในส่วนชุดนะครับนี่เป็นชุดนักแข่งนะครับแพ็คแมคลาเรน Racing นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่ก็แยกเป็นสองชิ้นก็คือมีหมวกกันน็อกแล้วก็ ในส่วน เสื้อกางเกงรองเท้านั่นเองรวมกันนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมแมคลาเรนนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับว่า ในส่วนไหนมันบั๊กนะครับในส่วนตรงนี้ นี่เลยนะก็คือน้องๆหลายคนเป็นอยู่พี่ก็เป็นนะก็คือ ในกิจกรรมเขาบอกว่าลงเล่นครบสามสิบนาทีได้รับหนึ่งโทเค็นหกสิบนาทีได้รับอีกหนึ่งโทเค็นนะครับล็อกแล้วก็ ล็อกอินได้รับอีกหนึ่งโทเค็นนะครับแต่ความจริงเนี่ยก็คือล็อกอินได้รับไปเลยแต่ลงเล่นสามสิบนาทีไม่ใช่นะครับก็คือเล่นสามสิบครั้ง เนี่ยพี่เล่นไปสองตาตาละประมาณสักสิบกว่านาทีอ่ะได้มาสอง สอง สองครั้งอ่ะก็หมายความว่าเล่นเล่นต้องเล่นสามสิบครั้งแล้วก็หกสิบครั้งก็แปลว่ามันยังบั๊กอยู่นั่นเองทีนี้น้องๆคงงงว่าวิธีแก้แล้วแก้ไงครับผมมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีวิธีแก้กันเลยนะครับว่าจะแก้ไงนะครับบอกเลยว่าโคตรง่ายนะครับไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เรียบร้อยแล้วเป็นเว็บเปิดใหม่ล่าสุดเลยมีโปรโมชั่นพิเศษคือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับคูณสองรับฟรีๆห้าร้อยบาทเลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยพอกดลิงก์เข้ามาแล้วให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับนี่กดเข้าไปเลยรอสักครู่นะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกนะครับจากนั้นก็กดมาที่ตรงนี้เลื่อนมาข้างล่างก็คือเติมเครดิตเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับถึงจะได้ของแถมนะครับผมเนาะแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์นี้เลยศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามนี่ก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบของเราแต่พี่แนะนำก็คือห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆห้าร้อยนะครับหรือ หนึ่งพัน ได้ได้เราจะได้ฟรีๆอีก หนึ่งพัน บาทเลยนะครับแล้วก็โอนเสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดไปที่หน้าแรกนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันนะครับบอกเลยว่าเขาบอกว่าไม่มีเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าจะมีเกินหรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่กงล้อพีเกสปินเรียบร้อยมีให้วัดกันสองอย่างคือเครดิตแล้วก็ ไอ ดี ท่าปักธงเซิร์ฟไทยนั่นเองไปเราหมุนกันเลยดีกว่านะครับครั้งละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าถ้าครั้งแรกออกพี่โอ้โหว่าจะพอแล้วไม่พอแน่นอนบอกเลยครั้งแรกเกลือได้มาแปดเครดิตขาดทุนไปสิบสองเครดิตเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะมาเฮ้ย ไหลไหลเฮ้ยไหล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 เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหได้คืนมาสิบเครดิตโอเคได้อยู่ได้อยู่ นิดเดียวจริงๆอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไหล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 เฮ้ย เช็ดแค่ได้เรียบร้อยยินดีด้วยคุณรับเล็กคุณได้รับไอดีท่าบักธงเย็ดเคพอได้แบบนี้แล้วแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับผมปุ๊บแล้วก็กดไปที่หน้าแรกนะครับผมแล้วก็จากนั้นให้กดไปที่ติดต่อตรงนี้นะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับแล้วก็ทักไปบอกเขาว่าเราสุ่มได้ไอดีท่าบักธงนะครับผมเขาจะส่งให้ภายในห้านาทีเลยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรีบๆเลยโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะครับโปรโมชั่นสมัครคูณสองเนี่ยนะครับรับเครดิตคูณสองมีจำนวนจำกัดรีบๆเลยลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับเรามาดูวิธีแรกกันนะครับวิธีแรกก็คือจะอยู่ในส่วนอ่า ฝ่ายบริการนะครับ Free Fire นั่นเองนะครับผู้ไอฝ่ายบริการ Free Fire นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอ่าใครที่ไม่รู้ลิงก์นี้นะครับผมก็ เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเรากดเข้ามาที่แจ้งปัญหานั่นเองนะครับก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเห็นไหมเนี่ยทั้งแจ้งปัญหาปัญหาล็อกอินการเชื่อมต่อปัญหากิจกรรมของเกมอะไรต่างๆนะครับหรือว่าหรือจะแกล้งโปรก็มาแกล้งในนี้ได้นะครับแต่ที่พี่แนะนำก็คือตรงนี้อ่าอันไหนนะ อ่านี่นะครับแจ้งปัญหาบั๊กของเกมพบบั๊กต่างๆในตัวเกมเรากดเข้าไปเลยครับผมอ่ะจากนั้นมันจะบอกว่านะครับล็อกอินผ่านอะไรเราก็เลือกไปเลยนะครับแล้วก็ชื่อในเกมชื่อว่าอะไรนะครับเราสอดไปนะครับแล้วก็บั๊กบั๊กอะไรครับผมบั๊กไอเทมบั๊กอะไรอ่ะอ่าแล้วหรืออื่นๆก็ได้นะครับผมถ้าเป็นโทเค็นนะครับแต่ว่าพี่แนะนำคือเป็นไอเทมหรือว่าใครจะพิมพ์อื่นๆก็ได้นะครับถ้าอื่นเราก็มาพิมพ์ข้อมูลข้างล่างว่าอ่าโทเค็นดาวสีเหลืองบั๊กนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ Gmail อีเมล เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่สะดวกติดต่อใส่ไปให้ครบนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถแคปรูปนะครับโทเค็นดาวสีเหลืองเนี่ยนะครับผมมาใส่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ส่งข้อมูลได้เลยนะครับเดี๋ยว จี เอ็ม ก็จะ ทยอยแก้ให้นั่นเองแต่แนะนำให้น้องๆส่งยังไงอ่ะถ้าใครดูคลิปนี้ก็ให้ส่งไปได้หลายคนนะครับเพราะว่า จี เอ็ม จะได้ยังไงจะได้เห็นแล้วก็จะได้แก้นั่นเองนะครับแล้วก็เย็นนี้เดี๋ยวพี่จะไปส่งดาวถามให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับอาจจะไปลงใน TikTok ก็ได้ก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ช่อง Brees Channel กันด้วยนะครับชื่อเหมือน YouTube เลยนะครับใน TikTok นะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่จะไปทำคลิปสั้นลงใน TikTok ก็ได้นะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมเนาะเย็นๆค่ำๆนี่แหละรอ จี เอ็ม Stream นะครับเดี๋ยวพี่จะไปส่งดาวถาม จี เอ็ม ให้นะครับหลายคนยังแบบว่ายังสงสัยอยู่เนาะเดี๋ยวพี่จะคลิปนี้ก็คือมาบอกวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับก็คือสูตรนี้เนี่ย จี เอ็ม ได้บอกตั้งแต่โทเค็นก่อนๆที่บั๊กแล้วพี่ก็นำสูตรมาบอกน้องๆนะครับเป็นวิธีแบบง่ายๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย